สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Book ทุกคนนะครับวันนี้ก็มีคลิปตอบคำถามนะครับ มีท่านหนึ่งฝากคำถามเอาไว้ทางเพจ Zyo Book นะฮะ คิดว่าน่าสนใจเลยเอามาทำเป็นคลิปตอบคำถามนะครับ ก่อนที่จะเข้า ถึงเนื้อหานะครับขอแนะนำเนาะ นี่เป็นหนังสือเล่มใหม่นะครับที่ผมเขียน แล้วก็ ขายอีกที่หนึ่งนะครับเป็น side project นะครับ ชื่อว่าเทคนิคเทรดหุ้น IPO นะครับก็ คิดว่าสัปดาห์หน้าจะมีขายนะครับก็ราคา120 บาทนะครับ นี่มีเป็นข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกันเผื่อท่านสนใจนะครับ ก็ เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่ผมเพิ่งเขียนเสร็จนะครับ กลับมาที่คำถามนะครับ เขาถามว่าเขาบอกว่าเขาเป็นมือใหม่แต่ยังไม่เคยเจอเคสหุ้นที่แย่มากๆจากหุ้นปั่นหรือหุ้นที่มีเจ้ามือนะครับ เขาได้ซื้อหุ้นตัวหนึ่งตอนมันย่อทำฐานครั้งแรกหลังจาก breakout รูปแบบ VCP ซึ่งคิดว่ามันน่าจะมีเจ้ามือโดยสังเกตจาก volume กระตุกเป็นรอบๆและเมื่อซูมเห็นว่าจะกระตุกภายใน1ชั่วโมงเป็นร้อยล้านหุ้น หุ้นตัวไหนวะเนี่ย แต่ปัญหาคือหุ้นตัวนี้มีพื้นฐานที่ไม่ได้ดีนักเช่นงบขาดทุน ทำให้ติด cash balance แต่ก็ยังไม่ได้มีการเทขายในปัจจุบันเป็นการย่อฐานหนึ่งนะครับ และมี free float แค่ 31% จึงเข้าซื้อ ลักษณะการเทรดของเขาไม่เป็นกลยุทธ์นะ กลยุทธ์การเทรดเขาคือซื้อตอน breakout ฐานราคา ไม่เกิน 5% หรือซื้อตอนย่อลงมาสั้นๆบนเส้น EMA หรือซื้อเมื่อทำฐานราคาไม่เกินฐานที่ 2 และเริ่มขายเมื่อกำไรไม่เกิน 30% ครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง ให้วิ่งไปจนเกิดสัญญาณกลับตัวดีนะครับดีนี่เป็นกลยุทธ์ที่ดีนะครับ คำถามคือ เขาบอกว่า stop loss ไม่เกิน 8% ด้วยนะครับดีมากครับเป็นกลยุทธ์ที่ดีเลยนะคุณทำถูกแล้ว คำถามคือจากลักษณะการเทรดของผมถ้าหากเล่นหุ้นที่มีเจ้ามือหรือหุ้นปั่น ที่กราฟไม่เวอร์เกินไปตามเคสที่เล่าไปและในอนาคต จากประสบการณ์ของพี่คิดว่าเล่นแบบนี้ปลอดภัยไหมครับนะฮะ คือถ้าดูจากกลยุทธ์คุณเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยนะ แต่ต้องดูนิดนึงว่า position size คุณแค่ไหนอันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่า กลยุทธ์ที่ดี แต่ คือผมว่ากลยุทธ์ของคุณคือการเข้าซื้อก็ถูกต้องก็เหมาะสมก็ถูกต้องเหมาะสมนะ ขายก็เหมาะสมและ stop loss ก็เหมาะสมนะครับ risk reward คุณได้นะฮะ แต่ต้องดูนึงว่า position size คุณแค่ไหนนะ ก็ ถ้ามันไม่ ทั้งดีผมว่านะ หุ้นปั่นสำหรับผมนะ ผมจะให้ไม่เกิน 10% ของพอร์ตครับ น้อยมากครับ ผมกลัวครับ ที่ผมกลัวผมเคยโดนมา ประสบการณ์คือโดนมานะฮะ อันที่ผมบอกถามตอบกันว่า คิดว่าเล่นแบบนี้ปลอดภัยไหม กลยุทธ์คุณปลอดภัยครับ แต่เสริมอีกนิดนึงที่บอกไปคือ ตัว position size คุณต้องลดขนาดลงนะฮะ เพราะว่า จริงๆ หุ้นแทบทุกตัวมันมีเจ้ามือนะ มีเจ้ามือ แต่การปั่นเนี่ยมันก็ เจ้ามือแรงนะพูดได้ง่ายนะครับ หุ้นที่มีเจ้ามือดีๆ คือหุ้นที่มีพื้นฐานดีครับพูดง่ายๆนะ ก็ลองไปอ่านหนังสือเล่มคุณน่าจะมีแล้วแหละผมว่าเนี่ยสองเล่มนี่ครับ หรือไม่ก็อันนี้เล่มผมเป็นหนังสืออ่านนอกเวลานะ แนะนำก็อ่านสื่อพี่มาร์คเมโนวินี่ครับ พี่มาร์คเมโนวินี่อะไรนะ Killer Champion นะฮะ แล้วก็เพจหุ้นของหนังสือของปู่โอนิวนะฮะ อะไร ประสบการณ์ผมเคยโดนไหมเคยฮะเคย ผมเคยช่วงแรกๆที่ผมเข้ามาแรกๆนี่ผมก็ สนุกกับการเล่นหุ้นปั่นครับเพราะคิดว่า มันตื่นเต้นและมันรวยไวดีนะตอนนั้นผมมีรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่เขาก็ เป็นคนที่ conservative นะครับเขาก็พยายาม ที่จะให้ข้อมูลเราเนี่ยที่ถูกต้องนะคือมีการ position size มีการเล่นหุ้น blue chip นานานะ ผมไม่เชื่อ <laughs> ผมก็ไปเล่นหุ้นปั่นไม่มีสูตรแต่ก่อนจะมีสูตรที่เรียกว่าอะไรนะ สูตร หุ้นปออันปันเลยแต่ก่อนจำได้ ผมก็เล่นไปครับ ดีนะครับที่ผมไม่ได้ลงหุ้นจำนวนมากเพราะกลัวมันวิ่งแรงมาก ผมก็ซื้อเล็กๆน้อยๆไปครับ ก็รอดมาได้ แต่ก็โดนนะ คือ ไม่เคยเจอหุ้นปั่นที่มันวิ่งอ้าวผมเคยเจอหุ้นตัวหนึ่งเว้ย เป็นหุ้น แต่ก่อนเขาชื่อว่า Live Live หุ้นทำโฆษณานะ อันนั้นปั่นผมได้กำไร เด้งเป็นเด้งนะครับตัวนะตัวหนึ่งครับ แต่ที่เหลือนั้น โดน PAE ครับเนี่ยก็ปั่นก็เละเหมือนมันเคยปั่นมาแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนจะปั่นรอบใหม่นะ ผมก็เข้าไปว่าโดนฮะ โดนแบบมัน breakout หลอกครับ ลงมาหนักเลย ผมก็ถัวเฉลี่ยขาดทุนครับ แล้วก็เละเทะครับ กำไรได้จากหุ้นไลฟ์มาขาดทุนของหุ้น PE เละเทะเลยครับ <laughs> ดีที่ขายออกก่อนนะ ก่อนที่ มันจะถูกแขวนออกจากตลาดนะครับ นี่เป็นประสบการณ์ผมนะ ตอนนี้ผมเล่นไหมไม่เล่นนะฮะ นอกจากไม่รู้จริงว่ามันปั่นนะ คือดูจากฐานราคาแล้วก็ มันไม่มีหุ้นตัวไหนเล่นก็ลองแย่ดู แต่ว่า ก็สังเกตเห็นชัดๆว่าตัวเนี้ยมัน ภาพคล่องมันน้อยอะไรเงี้ย หรือ มันติด ไอ้ตัวอะไรนะ เป็นเครื่องหมายสักอย่าง T1 T2 T3 เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะถอยออกมาครับ ผมก็เล่นเหมือนกันแหละ ผมก็ stop loss อยู่ประมาณนี่แหละ ประมาณ ตั้งแต่ 5 ถึง 10% มาเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ 8% เหมือนคนไม่เกิน 8% นะ ใช้หลักการเหมือนกันครับ แต่จากนี้ผมว่านะ หุ้นปั่นอะ ถ้าคุณซื้อในตอนที่ มันอยู่ในฝั่งของขาขึ้นครับ ถ้าซื้อถูกจังหวะนะ ก็ได้เงินง่ายครับ แต่อย่าไปซื้อตอนที่หลังมันตอนเป็นขาลงเลยนะ ตอนมันเบรกตอนมันแบบจบรอบไปเนี่ยก็ไม่ควรเล่นนะครับ อย่าไปมีความหวังกับมันนะครับ นะฮะนี่เป็นประสบการณ์ที่ผมมีนะ ก็ ถ้ารู้ว่าปั่นก็ให้น้อยละกันนะครับ ลงให้น้อยละกัน ลงให้มันอย่างผมบอกคือผมซื้อไม่เกิน 10% อ่ะเพราะผมไม่แน่ใจผมกลัวโดนนะฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็แนะนำเนาะ หนังสือเล่มใหม่ผมนะ ไปที่เพจ Trader Number 7 Book นะฮะเนี่ยไว้ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะ แล้วก็สามารถซื้อทางไลน์ได้นะ หนังสือจะมีขายประมาณสัปดาห์หน้านะ สัปดาห์หน้าน่าจะได้หนังสือแล้วล่ะนะฮะ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ